สวัสดีค่ะ วันนี้มาไลฟ์อีกแล้ว นี่ เสื้อสวยๆ เสื้อ ลูกไม้ฉลุ ผ้าฉลุนะคะ มาดูผ้าฉลุกัน อันนี้ยังไม่ได้ติด เจาะแล้วจะเตรียมไม่ได้เอาไอ้นั่นกระดุมเข้าให้ดูก่อน นี่ ผ้าลายฉลุ สวยงามค่ะลูกค้า สีฟ้า สีม่วงสองตัว จะส่งเข้ากรุงเทพนะคะ ลายฉลุสวยๆเลย ลายฉลุสวยๆเลยลูกค้า นี่ ใช้กระดุมปั๊ม ใช้กระดุมปั๊มนะคะนี่ เป็นปกเชิ้ตนะคะตัวนี้ เดี๋ยวติดกระดุมก่อนนะ เป็นปกเชิ้ตนะคะลูกค้า ติดล่างดุมก่อน สวยๆลูกค้าสั่งตัดสั่งซื้อได้นะคะลูกค้า มันแน่นไปเหรอ เดี๋ยวเอาตะไคร้กิก นิดหนึ่ง เดี๋ยวหลวมไปแล้วใส่แล้วกระดุมมันหลุดแล้วมันก็จะโป๊ สวยๆกันเลยค่ะลูกค้า เป็นผ้าลายฉลุ มีทุกสีนะคะลูกค้า แน่นไป เจาะหน่อย ข้างล่าง เดี๋ยวมีสีม่วงนะคะลูกค้า เดี๋ยวจะ ช่างจะยกสีม่วงให้ดูนะ เดี๋ยวจะโชว์ปกนะคะลูกค้าว่าช่างทำปกสวยขนาดไหน นี่เห็นไหมติดกระดุมแล้วดูสุภาพทำปกเลย ปกช่างจะทำเป็นลูกไม้นะคะเนี่ยชายลูกไม้เนี่ย ชายลูกไม้นี่มาทำปกเชิ้ต มันมีวิธีทำนะคะลูกค้า ก็เอาเชิงมาทำปก มันจะได้ปกออกมาสวย ก็ทำอย่างนี้ค่ะลูกค้า นี่ค่ะ เอาเชิงมาทำปก ก็สวยดี นี่ค่ะ ปกเชิ้ตที่ร้านทำสวย นี่คนอ้วนนะคะลูกค้า คนอ้วนก็ทำ คอฟางหน่อยเพราะว่ามันค้ำคอนะคะลูกค้า จะได้ใส่สบาย แต่งามระเบิดเลยค่ะลูกค้านี่งามมากๆดู ได้ยังอยู่เลย ได้เนาซับในยังอยู่เลยลูกค้า นี่สวยงามคุณลูกค้าปกช่างทำสวย สวยสวยจริงๆปกช่างทำสวย นี่ค่ะ นี่ เป็นเชิ้ตตัวปล่อยนะคะลูกค้า เชิ้ตตัวปล่อยแขนปล่อยนะคะลูกค้า แขนตรงนะไม่ใช่แขนเรียว เป็นแขนตรงนะคะลูกค้า ด้านหลังนี่ด้านหลังด้านหลัง สวยงามค่ะลูกค้า อันนี้ไม่เกี่ยวข้องนะคะอันเนี้ย ไม่เกี่ยวข้อง อันนี้ไม่เกี่ยวข้องกันเลย อึ๊บอึ๊บนี่ไม่เกี่ยวข้องกันนะคะ ไม่เกี่ยวข้องกันนะคะออกเลยค่ะ นี่สวยงามเห็นไหมคะลูกค้า สวย ใกล้วันแม่แล้วตัดเสื้อสีฟ้า สีฟ้าสีม่วงสีเหลือง ตัดครบแล้วค่ะลูกค้า สวยสวยสวย ดูสีม่วงมาดูสีม่วงกันบ้างนี่สีม่วง ติดกระดุมก่อนนะคะ นิดนึงนิดนึงนะคะลูกค้านิดนึง รอนิดนึงค่ะลูกค้าแป๊บเดียวแป๊บเดียวกำลังติดกระดุมนะคะลูกค้ากำลังติดกระดุม นิดเดียวนิดเดียว อ้าวเสร็จแล้วติดกระดุมเสร็จแล้วลูกค้า มาดูสีม่วงกันบ้าง นี่สีม่วง ม่วงสวยนะคะลูกค้าม่วงสวย อันนี้สีอ่อนกว่าตัวที่แล้วนะคะลูกค้า เศษผ้ายังอยู่เลย จะเอาให้เศษผ้าให้ดู เศษผ้ายังอยู่นะคะลูกค้า นี่ อันนี้คือตัวนี้นะคะลูกค้านี่คือตัวนี้เลยอันนี้คือตัวก่อนนะคะลูกค้าเศษผ้าเหลือ อันนี้ตัวก่อน ม่วงคนละม่วงนะคะลูกค้าเดี๋ยวจะเข้าใจว่าม่วงตัวเดิมมันคนละม่วงกันนะคะ นี่ม่วงคนละม่วงคนละม่วงกัน อันนี้ตาเล็กอันนี้ตาใหญ่นะคะลูกค้านี่ มันมีฉลุตาเล็กกับตาใหญ่นะคะลูกค้านี่ อันนี้ตาใหญ่เห็นไหมสับปะรดใหญ่อันนี้สับปะรดเล็ก สับปะรดคนละพันกันค่ะลูกค้านี่เห็นไหมคนละสีด้วย อันนี้มาดูปกเชิ้ตตัวนี้ สวยงามนะคะลูกค้านี่ อันนี้สับปะรดตาใหญ่ เห็นไหม สับปะรดลูกใหญ่อันนี้สับปะรดลูกใหญ่ ช่างจะปูผ้ามันนะคะลูกค้า นี่ จะปูผ้ามันนะคะลูกค้า ทำให้สีเข้มขึ้น สวยงามค่ะลูกค้า จะกุแค่นี้นะคะลูกค้าจะกุแค่นี้นะ เพราะคนมีอายุถ้าเกิดว่า ยัง ไม่ค่อยมีอายุเท่าไหร่ก็ ช่างก็จะ ซับแค่นี้นะคะและเปิดให้ไหล่เนี่ย เป็นผ้าลูกไม้ธรรมดา ก็จะโล่งแต่อันนี้ เขามีอายุพี่เขามีอายุแล้วก็ใส่ซับในประมาณนี้ ซับในนี่อยู่ถึงไหล่นะคะลูกค้า ซับในอยู่ถึงไหล่ สวยงามค่ะลูกค้า มาดูปกกันนี่ปกเชิ้ต ก็เอาชายขึ้นมาทำเชิ้ตเหมือนเดิมนี่ค่ะเห็นไหม ลายเชิง เอาเชิงขึ้นมาทำเชิ้ต เอาลายขึ้นมา เอาชายขึ้นมานะคะเอาเชิงเอาเชิงเอาเชิง เอาเชิงขึ้นมาทำปกนะคะ ปกเชิ้ตที่ร้านทำสวยนะคะลูกค้า ทำสวยนะคะปกเชิ้ต อันนี้เชิ้ตกว้างหน่อยค่ะลูกค้าเพราะเขาเป็นคนอ้วนเป็นคนอ้วนหน่อย ช่างทำปกเชิ้ตสวยนะคะ นี่นะคะปกเชิ้ตเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมนี่ปกเชิ้ต นี่ค่ะปกนี่ค่ะปกเชิ้ตช่างทำปกเชิ้ตสวยนะคะ เห็นไหมสวยไหมเป็นปกอันนี้ก็สวยนะคะลูกค้า เป็นปกบัวคอบัว บัวแหลมก็ได้บัวกลมก็ได้นะคะลูกค้าก็สวยนะผ้าลูกไม้ เนี่ยทำเป็นตีต่างว่านี่เป็นคอ บัวก็ทำบัวก็สวยนะคะลูกค้า คอจีนก็สวยคอบัวก็สวย บัวกลม กับบัวแหลม สวย แต่อันนี้เป็นปกเชิ้ตนะคะลูกค้า ฮาวายก็สวยนะคะลูกค้า สวยงาม นี่เลย กระดุมปั๊มนะคะลูกค้า กระดุมปั๊มนะกระดุมปั๊มสวยๆเลยค่ะลูกค้า ให้ดูด้านหลังเอ๊ะ นี่เห็นไหมเห็นรอยกุ ซับในจะอยู่แค่นี้นะคะตรงนี้จะเปิดโล่งนะคะ เปิดโล่งระบายอากาศ ด้านหลังอันนี้ด้านหลังนี่ค่ะ สวยงามค่ะลูกค้านี่เลย ไลฟ์นี้จะไลฟ์ไม่นานนะคะลูกค้า เดี๋ยวทำงานต่อนะคะลูกค้าให้ลูกค้าดูจบแล้ววันนี้ไม่มีผ้าปาเต๊ะแต่ไม่ได้เอาขึ้นนะคะลูกค้าเพราะ รีบทำงาน นะ รีบทำงานให้แล้วนะคะลูกค้าเพราะลูกค้ารออยู่หลายคน ลูกค้าที่รอหน่อยนะคะลูกค้าแป๊บเดียวค่ะแป๊บเดียว ลูกค้ารอหลายคนวันนี้จะไลฟ์ไม่นานนะคะลูกค้า ลูกค้าสนใจสั่งตัดได้นะคะลูกค้า ถ้าลูกค้ามีผ้าก็ส่งผ้ามาเลยค่ะช่างก็จะคิดแค่ค่าตัด อย่างเดียว ลูกค้าจะมีผ้าถ้ามีผ้านะคะลูกค้าก็จะส่งเป็นผ้าชิ้นนอกเนี่ย ชิ้นเดียว เรื่อง ผ้าซับในหรือว่าปูกาวเป็นหน้าที่ของช่างนะคะ ช่างจะมีกาวปูให้ถ้าเกิดจะปูกาวหรือว่าจะซับใน อันนี้ลูกค้าให้ช่าง ซื้อผ้าให้ อันนี้ช่างซื้อผ้าให้นะคะ อันนี้ช่างซื้อผ้าให้ สวยค่ะลูกค้าช่างไม่ อะไรนะ ไม่หลอก อะไรนะไม่ เรียกว่าไม่หลอกไปทีนะคะลูกค้า ผ้าช่างก็จะหาผ้าที่เกรดดีนะคะลูกค้า จะหาผ้าที่เกรดดี ลูกค้าใส่ก็จะได้ดูภูมิฐาน ดูดี ดูแพง ดูเป็นคน แบบใส่ถ้าเราใส่เสื้อผ้า ผ้าดีๆก็จะดูบุคลิกก็จะดูดีไปด้วย นะคะลูกค้า ถ้าลูกค้ามีผ้าก็ส่งมานะคะลูกค้าถ้าไม่มีก็จะให้ช่างหาผ้าให้ก็ได้นะคะนี่เป็นแขนตรงนะคะลูกค้า แขนฟ้างไม่ได้ฟ้างมากไม่ได้ค่ะลูกค้าเดี๋ยวไปซดน้ำแกงไม่ได้ค่ะลูกค้าถ้าเกิดไปกินโต๊ะจีนไปซดน้ำแกงไม่ได้เดี๋ยว มันจะ ลงน้ำแกงลงชามน้ำแกงเขา สวยงามค่ะลูกค้าเห็นไหม ตะเข็บช่างเอาไว้เยอะนะคะลูกค้านี่ตะเข็บ ดูตะเข็บกันก่อนนี่ ช่างจะมีตะเข็บไว้ให้เยอะเพราะว่าผ้าแพง สมัยนี้ของอะไรมันก็แพง ช่างอาจารย์เลยช่างอาจารย์เลยเนี่ย ช่างจะเอาไว้ตะเข็บไว้ให้เยอะนี่ค่ะตะเข็บ จะไว้ให้เยอะเพราะว่าช่างจะให้ลูกค้าได้ใส่นานๆถ้าเกิดเราอ้วนขึ้นก็ไปขยับออกได้นะคะลูกค้า อ้วนก็ไปขยับออกได้ ช่างจะเนี่ยช่างก็แบตะเข็บให้เรียบร้อย ถ้าอ้วน ก็ไปขยับออกได้ก็ใส่ได้นานค่ะลูกค้าเพราะมันเป็นผ้าเนื้อดีด้วย เนี่ย ถ้าตะเข็บเล็กก็คือว่าใส่แล้วพออ้วนแล้วก็ขยับอะไรไม่ได้ก็ต้องปล่อยวาง แต่อันนี้จะไปขยับใส่ได้นานมากใส่จนเบื่อแหละ พอตะเข็บมันใหญ่ ขยับได้อีก ข้างละเกือบ2 นิ้วเกือบขยับได้เกือบ4 นิ้วนะคะลูกค้า ช่างรู้ไอ้อะไรนะรู้ใจลูกค้าค่ะลูกค้าเพราะว่า ช่างจะไม่เอาตะเข็บเล็กนะคะจะเว้นศาสตร์เว้นตะเข็บใหญ่ ไว้ให้ลูกค้าได้ไปขยับ ใส่ไปหลายๆปีแล้วอ้วนก็ไปขยับออกได้เพราะตะเข็บเยอะ ที่ร้านจะไว้ตะเข็บ ไว้เยอะนะคะลูกค้าเผื่อลูกค้าอ้วนนี่สวยงามค่ะลูกค้า แล้วจะมีลูกค้านะคะมีลูกค้าชอบ ผ้า ฝากคลิปนี้บอกกับลูกค้า ไม่ได้ทำลายนะคะ ที่ให้ช่างซื้อผ้าให้ ช่างซื้อผ้ามาให้แล้วนะคะ แล้วก็เป็นผ้าทอสีฟ้าผ้าทอสีฟ้าโชว์ได้เนาะ โชว์ได้ก็ให้ดูในไลน์นี้เลยว่าเพราะเราไม่ได้ทำลายด้วยกันก็ เดี๋ยวก็จะ นอนนึกถึงผ้าว่าช่างเอาหาผ้ามาให้สวยไหม ถูกใจไหมอันนี้ช่างเลือกผ้า ผู้ดีมาก ใส่แล้วจะเป็นผู้ดีมากเพราะใส่เสื้อกับเสื้อสีฟ้า ฟ้าครามฟ้าอะไรนะ ฟ้าน้ำทะเลใส่กับเสื้อใส่กับผ้าถุงตัวนี้สวยมาก ช่างตั้งใจเลือกให้เลยเพราะว่า ถ้าเกิดเอาฟ้าปี๊ดขึ้นมาแล้ว มันจะ ฟ้า กับฟ้าไปคนนี้มันก็ไปฟ้ากันใหญ่เลยแต่นี้ช่างหาให้ลูกค้าจะใส่เสื้อได้หลายสี จะสวยใส่แล้วผู้ดีมากๆขอบอก เดี๋ยวจะโชว์ผ้าให้ดูนะคะไปซื้อมาแล้วค่ะผ้าทอมัดหมี่ไปซื้อมาให้แล้วเดี๋ยวจะให้ดูนะคะ ให้ ไม่ได้ทำไลฟ์ก็จะให้ดูผ้า ในคลิปนี้เลย แต่ผ้าลูกไม้ ไม่ให้ดูแค่ผ้าทอนะคะลูกไม้ไม่ต้องดูนะคะ ก็คือผ้าอันนี้แหละ ผ้าลายฉลุเนี่ยมาแล้ว นะคะ ก็ให้ดูแค่ผ้าทอเนาะ ลายฉลุก็รู้อยู่แล้วว่ามันเป็นสีอะไร แล้วก็เนื้อผ้าแบบไหนก็ให้ดูแล้วเนาะ ให้ดูไปแล้วแต่คราวนี้จะให้ดูเป็นผ้าทอ นี่สวยงามให้ดูแค่ผ้าทอนะคะ ผ้าลูกไม้ดูแล้วนะคะ สวยงาม นี่มาเรามาดูผ้าทอกันนี่เลยซื้อมาแล้วนี่นี่นี่นุ่งแดงนุ่งแดง นี่ ผ้ามัดหมี่ของอำเภอบ้านหมี่นะคะลูกค้า ผ้าทอประจำหมู่บ้าน เหมือนก็เป็นงานแบบงาน มันเป็นผ้าท้องถิ่นนะคะแบบ ชาวบ้านทอกันเองนะคะลูกค้า แล้วก็จะมีศูนย์รับซื้อ แล้วก็จะมีแบบเป็นห้างร้านจำหน่ายนะคะ ก็มันหลายขั้นตอนค่ะลูกค้า ชาวบ้านทอแล้วก็ไปส่งศูนย์ ศูนย์ก็จำหน่ายด้วยแล้วก็ห้างร้านก็มารับ จำหน่ายอีก ก็คือมันเป็นของโอท็อป เป็นของดีของบ้านหมี่นะคะแบบเป็นผ้าพื้นเมืองเป็นผ้าประจำตำบล สวยงาม นี่เลย ได้มาแล้ว1ถุง ช่างเลือกสีนี้ให้นะคะเนี่ยพอเนี่ยใส่กับเสื้อสีนี้ก็ได้เนี่ยเห็นไหม ถ้าเกิดเอาสีนี้มาเลย มันจะ ฟ้า สว่างมากเกินไป ช่างเอาที่นี้มาดับ ใส่แล้วพอดีพอดี ใส่แล้วดี เดี๋ยวจะคลี่ให้ดูนี่ไงผ้า แบบสีแบบนี้ก็มีนะคะลูกค้าแต่ช่างไม่ได้เอามาเพราะมันดูแล้วมันดู ลายดูลายขอก็มีนะคะลูกค้า แต่ผ้าชิ้นนี้สวยมาก ใส่กับเสื้อ ได้หลายสี ใส่กับเสื้อได้แล้วก็ใส่ได้นาน จะใส่กับเสื้อได้หลายตัว ตัดแล้วไม่เสียของนะคะลูกค้าไม่ต้องใส่กับเสื้อของเขาก็ได้ใส่กับเสื้อตัวอื่นก็ได้จะให้ดูนะคะ นี่เลย เอาทางนี้ ทางนี้หัวทางโน้นหาง ทางโน้นชายทางโน้นชาย นี่ค่ะนี่ตัดมา นี่ตัดมานะคะลูกค้า นี่ นี่สวยไหม สวยเลย ช่างเห็นแล้วสะดุดตาช่างจับที่นี่มาเลย นี่ค่ะ เห็นไหม ต้องดูไกลๆป่ะ ต้องดูไกลไหม นะโอ้ มาพับซะมั่งช่างตัวเตี้ยนี่ สวยงามมากนะคะลูกค้าเนี่ย ใส่แล้วผู้ดีผู้ดี ใส่แล้วดูแพง แล้วก็ใส่กับเสื้อได้หลายตัว ใส่กับสีนี้ก็ได้เห็นไหม ใส่ได้หมด จะใส่กับสีนี้ก็ได้ ใส่ได้หลายตัวนะคะลูกค้า เพราะมันมีอันนี้เนี่ย สวยงาม นี่เลยเดี๋ยวช่างจะจับให้ดูใช่นี่เลยนี่ นี่เลยนี่เห็นไหม สวยงามโดดเด่นที่สุดในร้านนะคะลูกค้ามีเยอะค่ะแต่ชิ้นนี้โดดเด่นมาก ชิ้นนี้โดดเด่นมาก ช่างจับชิ้นนี้เลย ให้ดูผ้าใกล้ๆ มันมีเนื้อผ้าเนี่ยใส่ได้ทั้งข้างหน้าข้างหลังนะคะลูกค้า เนี่ยด้านหนึ่งมันจะเป็นแบบนี้นะคะลูกค้า ใส่ได้สองด้านนะคะลูกค้าแต่ว่าจะลายมันจะผิดประกันก็คือ ลายด้านนี้จะเป็นสอง เป็นแถวสองนะคะ มีแค่สองแถวเนี่ยเป็นแถวถแถวสองมีสองแถวเนี่ยเป็นเส้นเล็กๆมีสองแถวถ้าอีกด้านหนึ่งโดยมากช่างจะเอาด้านนี้ออกนะคะด้านนี้จะสวย จะใช้ได้สองด้านนะคะแต่ช่างตัดไปน่ะ ตัดให้ลูกค้าทุกคนเลย ช่างชอบใช้ทางนี้ด้านนี้ ผ้าใช้ได้สองด้านแต่ด้านนี้เนื้อสวยมาก ด้านนี้จะ เส้นจะ เนี่ย อะไรนะเขาเรียกอะไรนะ ลายเนื้อผ้านะคะลายเนื้อผ้าเนี่ย เห็นไหม ลายเนื้อผ้าเนี่ยจะเด่นมาก นี่ ออกเป็น อนุรักษ์ของลพบุรีเลยนี่ บางคนเขาก็จะเอาอีกด้านหนึ่งขึ้นแต่ช่างจะเอาด้านนี้ เนี่ยด้านเนี้ยเด่นมาก ช่างตัดมาหลายร้อยตัวแล้วช่างไม่ใช้ด้านนี้นะคะด้านในเนี่ยแต่ช่างไม่ใช้เพราะว่าเขาจะใช้ทั้งสองด้านนะคะ แต่ช่างจะเลือกใช้ด้านนี้เพราะด้านนี้จะเด่น เด่น เห็นไหมเห็นไหมเด่น เด่นฟลายเด่นฟลายลายเล็กเมื่อกี้นี้ลายเล็กเมื่อกี้นี้มันดูแล้วไม่เด่นนี่ อันนี้ไม่ใช่สองแถวใช่ไหม อันนี้สองแถว เขาให้ใส่ได้สองลาย นี่ไหมเนี่ยเห็นไหมสองแถว แต่ลายนี้สวย เห็นไหมเห็นไหม เนี่ย ลายนี้สวยช่างชอบ ส่วนตัวเป็นส่วนตัวนะคะลูกค้า บางร้านเขาก็จะเอาด้านนี้ออก แต่ช่าง บางร้านก็จะเอาด้านนี้ออกแต่ช่างเลือกด้านนี้ และเป็นที่ยอมรับของลูกค้าทั่วไปว่า ออกลายสวยมาก ช่างตัดนับไม่ถ้วนแล้วค่ะผ้าลายเนี่ย ผ้าทอเนี่ยตัดเยอะมาก ผ้าถุงสำเร็จที่ร้านจะตัดเยอะมากเห็นไหมลูกค้า สวยมาก ใส่แล้วพอดีพอดีลูกค้าเดี๋ยวก็จะปูกาวนะคะลูกค้าปูกาวตัดเป็นผ้าถุงสำเร็จ2 เมตร กว้าง2 เมตรเห็นไหม2 เมตรนะคะลูกค้า เนี่ยลายของเขา ลายเต็มผืนของเขา นี่คือลายเต็มผืน สวยงามลูกค้า สนใจสั่งซื้อสั่งตัดได้นะคะลูกค้าใส่เป็นผ้าถุงสำเร็จ นี่ค่ะเห็นไหม คิดว่าสวยคิดว่าสวยถูกใจลูกค้าแน่ๆช่าง เลือกให้ รับรองว่าใส่แล้วดูดี ดูภูมิฐาน ไม่แบบถ้ามันฟ้ามากเกินไปมันจะดู เป็นของโหลเนาะ เป็นดูใครก็ใส่ได้สีฟ้าใครก็ใส่ แต่อันนี้แปลกกว่าเขาใช่ไหม จะดูดีมีเป็นบุคลิกของคน มีอันจะกินใช่ไหม เป็นบุคลิกของคนมีบุคลิก แค่นี้นะคะขอจบไลฟ์จบคลิปก่อนนะคะลูกค้าดูแล้วเนาะดูผ้าแล้วเนาะ ดูผ้าแล้วเนาะช่างเลือกผ้ามาให้แล้วนะนี่ ขอบคุณมากๆนะคะลูกค้าขอบคุณมากๆ